ยามดึกนะครับ พี่ร่มร่มมายามดึก โอ้โห พี่ร่มร่มชีเน่อยู่ตรงนู้นเลยครับตอนนี้มา มาตามอะไรตอนดึกๆเนี่ย ไม่หลับไม่นอนนะครับ พี่ร่มร่มและก็ชีเน่ชีเน่อยู่ที่นิ้วข้างล่างนี่ครับตอนมืดมืด มืดแล้วยังไม่หลับไม่นอน ผู้กอบอยู่ในกองนอนแล้วบ้างครับ โอ้โหพี่ร่มร่ม พี่ร่มร่มตอนนี้ พี่ร่มจะเหมือนเก่าแล้วครับป้าร่มร่มหรือพี่ร่มร่มของเรานี่เอง ยามค่ำคืนไม่หลับไม่นอนสองตัวนี้เดินวิ่งตลอดเลย ไปไหนล่ะพี่ร่มร่มป้าร่มร่มของเรา ชีเน่ก็ไม่นอนนะครับชีเน่ตาสว่างเนี่ยโอ้โห ฉายยามค่ำค่ำคืน เอ้ยหลับตาแววสีแดงเชีย โอเคนะครับก็ขอติดตามกับพี่ร่มร่มกับน้องชีเน่ในกระต่ายชีเน่กระต่ายน้อยด้วยนะครับขอบคุณนะครับ